ครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของโรคออทิสติกนะครับ ในความหมายของออทิสติกนั้นเนี่ยเราคงทราบกันดีว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยมีคำนิยามใหม่นะครับที่เราเรียกกันว่า Autism Spectrum Disorder นะเราก็ถ้าเป็นภาษาไทยนะครับ เราก็จะพูดว่านี่คือกลุ่มอาการ ที่เป็น กลุ่มกว้างๆครับ ของอาการออทิสติก คงจะงงนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วนี่คือการประชุมร่วมกันของหลายๆประเทศครับในการที่จะสร้างมาตรฐานการวินิจฉัยโรคออทิสติกขึ้นมา เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการวินิจฉัยโรคออทิสติกเนี่ยไปต่างๆนานา นะครับ แล้วก็มีหลายรูปหลายแบบ แล้วก็มีโรคชื่อต่างๆ ตามคนที่ค้นพบ แล้วก็ตั้งนิยามขึ้นมานะครับ เช่นอาจจะมีชื่อว่า Asperger นะครับ ซึ่งก็คือออทิสติกที่พูดได้ค่อนข้างดี แต่ว่ามีอาการของออทิสติกอยู่หลายอย่างนะครับ เป็นปัญหาเลยครับว่า เอ๊ะ เราจะวินิจฉัยออทิสติกอย่างไรนะครับ มีการประชุมร่วมกันครับ แล้วก็มีการตั้งนิยามขึ้นมาว่าถ้ามีอาการต่างๆ เหล่านี้เป็นอาการหลักนะครับ 3 ประการ อาการหลัก 3 ประการนี้ต้องมีร่วมกันทั้ง 3 อย่างนะครับ เราถึงจะวินิจฉัยว่าเป็นโรคออทิสติก ซึ่งอาการจะมากน้อยแค่ไหน เป็นแล้วดีขึ้นแล้ว เป็นแล้วแทบจะไม่เห็นอาการแล้ว ก็ตามนะครับ ขอให้เคยมีอาการต่างๆ เหล่านี้ร่วมกันทั้ง 3 อาการนะครับ เราจะวินิจฉัยว่าเป็นโรคออทิสติกครับ ซึ่งไม่ต้องกังวลครับว่าพอวินิจฉัยเป็นโรคออทิสติกแล้ว แล้วก็ไม่ใช่โรคออทิสติกเทียมอย่างที่คุยกันเยอะแยะมากมายแล้วเนี่ย แล้วจะเป็นข้อที่ทำให้เราวิตกกังวลไม่ต้องครับ ไม่ต้องกังวลครับ เพราะว่าแนวทางในการรักษาปัจจุบันนี้เนี่ย มันไป ก้าวหน้าไป อีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับ และวันนี้เราจะคุยกันเรื่องว่าอาการสำคัญ 3 อาการที่เราใช้ในการวินิจฉัยเนี่ยคืออะไร อาการแรกครับง่ายๆเลยทุกคนเป็นกังวลอยู่แล้วครับ ลูกๆจะมาด้วยอาการที่ว่ามี การพัฒนาการในเรื่องของการสื่อสารหรือการพูดเนี่ยช้านะครับ ก็คือบางคนเนี่ยมาในเรื่องของ การไม่พูดเลยมีแต่เปล่งเสียงนะครับ เปล่งเสียงเฉยๆเลย นะครับฮัมเพลงเปล่งเสียง บางคนเปล่งได้มากแล้วครับ ก็คือพูดเป็นภาษาการ์ตูนนั่นก็คือเหมือนพูดเป็นประโยคเลยยาวๆเลย เหมือนว่า ลูกๆนี่คืออยากจะสื่อความหมายอะไรสักอย่างหนึ่งพูดออกมา แต่ว่าฟังไม่ออกเลย เป็นภาษาของเขาเองนะครับ อันนี้คือเรียกว่ามีความบกพร่องในเรื่องของการสื่อสารด้านการพูด แต่ในความเป็นจริงนั้นเนี่ยการบกพร่องด้านสื่อสารนั้นเนี่ยในเด็กออทิสติกเนี่ยมีมากกว่านี้อีก มีมากกว่าการพูดอีกครับ แม้กระทั่งการสื่อสารที่ไม่ใช่การพูด ก็ยังเป็นปัญหาเลยครับ นะครับ อาการที่ไม่ใช่การพูดและเป็นเรื่องของการสื่อสารที่มีปัญหานั้นเนี่ยเห็นได้ชัดจากการที่เด็กๆพวกนี้เนี่ยชอบที่จะจูงมือครับนะเพราะใช้วิธีการจูงมือลากมือไปเพื่อไป ให้ช่วยทำนั่นทำนี่ครับ ยังชี้นิ้วไม่เป็นเลยครับนะถ้าเด็กที่พัฒนาการในการที่จะสื่อสารด้วยการชี้นิ้วหรือว่าใช้ ท่าทางต่างๆในการแสดงออกมาได้นั่นคือพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับดีขึ้นกว่าวิธีการจูงมือ ครับ สิ่งนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่บกพร่องในเด็กกลุ่มนี้อยู่นะครับนี่คืออาการที่1ครับความบกพร่องหรือพัฒนาการช้าในเรื่องของการพูด และการสื่อสารด้วยวิธีที่ไม่ใช่การพูดด้วยนะครับซึ่งอาจจะมีทั้งสองอย่างนะครับ1 2นะครับอาการที่2ที่เป็นอาการร่วมที่ใช้ในการวินิจฉัยเนี่ยมันก็จะต่อเนื่องมาจากการที่พัฒนาการการพูดช้า พอพูดช้าก็มีแนวโน้มมีโอกาส แต่ว่าโดยตัวโรคมันเองเป็นเอกลักษณ์ของมันเองเลยก็คืออาการสำคัญก็คือเรื่องของการที่ ไม่สามารถที่จะ ปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างไม่สามารถที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งรอบข้างด้วยไม่ใช่คนอย่างเดียวนะครับสิ่งแวดล้อมด้วย ไปไหนมาไหนนี่เหมือนมีตัวคนเดียวเลยครับ ไม่รู้เลยว่าที่นี่คือที่ไหนไม่สนใจรอบข้างเลยผ่านตรงนั้นตรงนี้มานี่เหมือนไม่มีตัวตน นะผ่านผู้คนอยู่กับผู้คนเหมือนไม่ได้อยู่กับคน ประมาณนั้นนะครับเข้ากับเพื่อนยากชอบเล่นคนเดียวใครมาเล่นด้วยมีโมโหนะใครมาแย่งของมีโมโหและบางทีก็ไปแย่งของคนอื่นด้วยนะครับก็คือปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างและสิ่งแวดล้อมไม่ดีเลยไม่เป็นปกตินะครับนี่คือเรื่องของการเข้าสังคม นะอันนี้คืออาการที่2นะครับ การเข้าสังคมมีปัญหา อาการที่3นะครับต้องมีอาการที่3นี้ด้วยครับสำคัญมากเลยต้องมีเรื่องของพฤติกรรม ซ้ำๆจำกัด บางทีเราเห็นแค่ซ้ำๆบางทีเราเห็นแค่จำกัดบางทีเราเห็นทั้งสองอย่าง ส่วนใหญ่จะเป็นทั้งสองอย่างเลยครับมีทั้งซ้ำๆแล้วก็จำกัดครับ นะอะไรบ้างครับเป็นอะไรที่ซ้ำๆจำกัดเราสังเกตได้ถ้าเป็นเยอะๆเลยนะครับ จะเห็นได้จากการที่เด็กบางคนเนี่ย ชอบที่จะเอาของมาเรียงกัน นะครับเรียงเป็นเส้นแนวตรง แล้วก็ใครมาทำให้ผิดแนวผิดแถวผิดแนวนี่เป็นเรื่องเลยนะครับเด็กบางคนกลับไปถึงบ้านปั๊บเนี่ยเก้าอี้เนี่ยจัดไม่ได้เรียงเป็นแถวนี่เข้าไปเรียงนะครับนะถ้าเด็กเล็กๆหน่อยก็เนี่ยเรียงของเล่นนะครับ เรียงแบบเรียงแล้วเรียงอีกครับ เรียงแล้วเรียงอีกคือซ้ำๆแล้วก็จำกัดจำกัดก็คือว่าใครมาทำให้แตกแถวนี่มีเรื่องนะมีอารมณ์ นะครับบางคนซ้ำๆจำกัดเรื่องอาหารครับ กินไข่เจียวเท่านั้น กินผักมีอย่างนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือต้องจานสีนี้เท่านั้น เปลี่ยนสีจานก็ไม่ได้ เปลี่ยนสีแก้วก็ไม่ได้นะครับ นั่นคือพฤติกรรมที่เรียกว่าซ้ำๆและจำกัด ไม่มีความยืดหยุ่น นะครับ สิ่งนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในกลุ่มของเด็ก ออทิสติกนะที่เป็นอาการที่ 3 ซึ่งต้องมีด้วยครับ ไม่มีไม่ได้ และอันนี้เนี่ยแสดงออกได้หลาย ๆ อย่างเลยผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการกระตุ้นตัวเอง นะจะเห็นว่าเด็กบางคนเนี่ยชอบเดินเขย่ง นะครับ เดินเขย่งผิดปกติมาก ๆ เลย ยืนเดินบนปลายเท้าเหมือนบัลเล่เลยนะครับ หลายครั้งหลายครา เวลาเขาเกิดมีความรู้สึกตื่นเต้น เกิดมีความรู้สึกที่อยากจะมีพฤติกรรม อยากแสดงออกอะไรก็ตามเนี่ยก็จะเป็นการเดินเขย่ง นะเด็กบางคน ดีใจมาก ๆ หรือมีอารมณ์อะไรก็ตาม กระโดดโลดเต้น สะบัดมือ แต่บางคนนี่มองมือตัวเองครับ มองนิ่งๆ เกร็งมองมือ แต่บางคนเนี่ยเกร็งกล้ามเนื้อตาครับ มองเหล่ครับ เหล่มองครับ เกร็งกล้ามเนื้อตาเป็นช่วงๆครับ นะ นี่คืออาการที่เกิดขึ้นด้วยวิธีการกระตุ้นตัวเอง ซึ่งก็แสดงออกมาในลักษณะของพฤติกรรมซ้ำๆเช่นเดียวกันนะครับ 3 อาการนี้ครับต้องมีร่วมกัน ซึ่งแน่นอนครับว่าบางคนเนี่ยอาการต่างๆเนี่ย ค่อยๆละลายหายไปจากการรักษา นะครับ รักษาเช่นไปกระตุ้นพัฒนาการมา ไปกินอยู่กินยามานะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับ เคยเป็นดีขึ้น ไม่ได้แปลว่าไม่เป็นนะครับ เป็นครับ มีอาการนี้ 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 3 อย่างรวมกันนะครับ ถ้าใครก็ตามสังเกตเด็กๆว่ามีอาการ 3 อย่างนี้เนี่ยร่วมกัน บอกได้เลย เป็นออทิสติกครับ ทีนี้ออทิสติกเนี่ยปัจจุบันนี้เราเรียกเป็น ASD หรือ Autism Spectrum Disorder แปลว่ากลุ่มโรคที่เป็นกลุ่มกว้างๆของอาการออทิสติกครับ นั่นก็คือ เด็กจำนวนหนึ่งเลยเนี่ยจะมีอาการน้อยมากๆครับ มันเป็นสเปกตรัม สเปกตรัมก็คือเป็นแถบแผลกว้างๆนะครับ กลุ่มหนึ่งอาการน้อยมากครับ กลุ่มหนึ่งอาการปานกลาง อีกกลุ่มหนึ่งอาการหนักมาก กลุ่มอาการหนักเนี่ยหนักจนกระทั่งมีอาการร่วมต่างๆมากมาย นะครับ เรายังไม่ได้คุยเรื่องอาการร่วมนะครับนะวันนี้ขณะนี้ที่เราคุยกันเนี่ยหลักสำคัญคือการวินิจฉัยว่าเป็นออทิสติกหรือเปล่านะครับนะผมไม่พูดคำว่าแท้หรือเทียม เอาว่าเราจะวินิจฉัยเป็นออทิสติกไหม ถ้าถามว่าไอ้ที่ไม่ใช่ออทิสติกล่ะครับ แล้วมีอาการพวกนี้มีไหมโอ้เยอะแยะเลยครับนะ บางคนมีอาการของการพัฒนาการด้านการพูดอย่างเดียวเลยนะครับ อย่างเดียวจริงๆ เข้ากับน้องได้ดีเล่นกับพ่อแม่ดีเข้ากับเพื่อนฝูงดีอยากเข้าหาแต่มีปัญหาเรื่องพูดอย่างเดียวว่าพูดแล้วก็คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับแต่ไม่มีพฤติกรรมอย่างอื่นเลย ข้อ2ข้อที่เหลือไม่มีเลยเข้าสังคมได้แล้วก็ไม่มีพฤติกรรมซ้ำพวกนี้นี่ก็คือเป็นพวกที่มีปัญหาเรื่องการพูดอย่างเดียว นะครับก็ไม่ใช่ออทิสติกครับ บางคน มี2อย่างเท่านั้นครับก็คือมีเรื่องของการพัฒนาการการพูดที่ช้าการสื่อสารที่ช้าร่วมกันกับการที่ไม่เข้าสังคมซึ่งเป็นผลต่อเนื่องครับคนไหนก็ตามที่มีพัฒนาการการช้าการพูดที่ช้า มากๆการพัฒนาในเรื่องของการเข้าสังคมก็จะช้าด้วย มันจะเป็นผลต่อเนื่องเราเรียกกลุ่มโรคที่มีพัฒนาการช้าด้านการพูดและการเข้าสังคมมีชื่อเรียกครับ Socio Communication Disorder นะครับ นี่คือโรคอีกโรคหนึ่งเลยโดยที่ต้องหมายความว่าเด็กกลุ่มนี้ไม่มีอาการของพฤติกรรมซ้ำจำกัดนะครับไม่มีพวกนั้นถ้าไม่มีพวกนั้นเลยโดยสิ้นเชิงนะครับก็เท่ากับว่าเขาเนี่ยเป็นแค่ตรงนี้เรื่องพัฒนาการช้า2ด้านนี้นะครับก็กลายเป็นเรื่องที่ไม่ใช่โรคออทิสติก มันแปลว่าอะไร เนี่ยเราบอกว่าไม่ใช่โรคออทิสติกเนี่ย พ่อแม่ส่วนใหญ่จะสบายใจครับเพราะว่าข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยตั้งแต่ไหนแต่ไรมานะครับเรื่องของโรคออทิสติกนั้น เป็นแล้ววินิจฉัยแล้ว เป็นตลอดชีวิต นั่นคือข้อมูลที่เราเคยได้ยินมานะครับแต่ผมจะให้ข้อมูลใหม่ครับให้ข้อมูลใหม่ว่าในทุกวันนี้ที่เรามีวิธีการในการรักษาที่มัน อัปเดตขึ้นทันสมัยขึ้น แล้วก็ได้ผลดีขึ้นกว่าเดิมแล้วนั้นเนี่ยมันทำให้กลุ่มของออทิสติกที่มีอาการน้อยๆเนี่ยหรือมีอาการที่เรียกว่า แทบจะวินิจฉัยยากหรือจนเกิดภาษาในสังคมไทยที่เราเรียกว่าเป็นออทิสติกเทียมขึ้นมาเนี่ยนะครับกลุ่มนี้ครับเป็นกลุ่มที่เมื่อทำการรักษาแล้วแต่เนิ่นๆ ตั้งแต่เด็กๆเลย อาการต่างๆนั้นจะละลายหายไป แล้วก็ถูกทดแทนด้วยสิ่งต่างๆที่เข้ามาในสิ่งแวดล้อมที่เด็กเนี่ยได้พัฒนาการ ใกล้เคียงหรือทัดเทียมกับเด็กกลุ่มเดียวกัน กับเด็กปกตินะครับนะกับเด็กปกติก็คือจะสามารถทำให้เด็กพวกนี้เนี่ยมีพัฒนาการหรือการฟื้นคืนของสมองเนี่ยใกล้เคียงคนปกติจนดูแทบไม่ออก อาจจะ 95% 99% นะครับนะก็ถือว่าใช้ชีวิตได้เป็นปกติแล้วเผลอๆนะครับเด็กบางคนที่มีเรื่องของ hyper ก็คือมีเรื่องของการที่จะ ทำสิ่งต่างๆได้อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยนะครับเราแปลความหมายอย่างนั้นนะครับทำทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างไม่มีความเหน็ดเหนื่อยเนี่ยกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มเด็กที่มีความมุมานะในการทำงาน กลายเป็นข้อดีครับ นะกลายเป็นข้อดีเสียด้วยซ้ำไปดีกว่าเด็กทั่วไปด้วยซ้ำไปครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องห่วงในเรื่องของการวินิจฉัยครับว่าจะเป็นออทิสติก เป็นแล้วเป็นมากเป็นน้อยมันมีแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับนะกลุ่มที่เป็นน้อยอาการมีแค่3อย่างนี้ กลุ่มที่เป็นมากมีมากกว่านี้อีกครับแล้วค่อยคุยกันครับ